สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะมาปลูกต้นคริสนิ้วทองกันนะคะ หรือเรียกอย่างว่านิ้วทองคริส ก็จะเป็นหงิกๆงอๆแบบนี้นะคะ ดูผิวเผินคล้ายต้นหยก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ คือต้นนิ้วทองคริส นิ้วทองคริสก็คือมีการบิดเบี้ยวนะคะคล้ายหยกความสวยของเขาก็อยู่ที่การโค้งการงอนะคะ และรูปทรง ก็ยิ่งโตยิ่งสวย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางกันค่ะ นานๆครั้งเราจะได้เห็นของแปลกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือความน่ารักศิลปะที่ลงตัวนะคะ การปลูกต้นไม้ มีแฟนคลับและเพื่อนๆท่านผู้ชมถามมานะคะว่าทำยังไงเราถึงจะงาม ถ้าเราใส่ใจเราดูแลทุกวันนะคะ งามแน่นอนค่ะ ก็ฝากขอบคุณนะคะที่ติดตามและฟังรับชมกันทุกวันค่ะ อุปกรณ์นะคะก็อันนี้ก็ เป็นถ้วยน่าจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว หรือถ้าเราเจอที่ร้านลายสวยๆเราก็ซื้อมานะคะ เอาปลูกต้นไม้ อุปกรณ์ในการปลูกของเราก็คืออย่างแรกผงถ่านนะคะ อย่างที่สองก็ดินปลูกทั่วไป ใส่ผงถ่านไปเลยค่ะ ใต้กระถาง เขย่านะคะ ถามว่าทำไมถึงใช้ผงถ่านรองใต้ล่างเพื่อกันเชื้อรานะคะ เพราะว่ากระถางใบนี้ไม่มีรู เราจะเลี้ยงแบบไม่มีรูแล้วก็เหยาะน้ำไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็ ใส่ดินปลูกลงไปแบบนี้ นี่เวลาเราดึงมาแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรากติดมาหน่อยนึง แล้วก็ปลูกแบบยกโขดนะคะ เพื่อที่จะให้ต้นของเขาสวยนูน แบบนี้น่ารักน่ารักนะคะ การที่ใช้ถ่านรองก้นกระถางเพื่อกันเชื้อรานะคะ เพราะกระถางใบนี้เราเลี้ยงแบบไม่เจาะรู ฉะนั้นเวลาเรารดน้ำรดบ่อยๆ ก็จะทำให้อาจจะมีเชื้อราเกาะ ช่วงรากได้นะคะ เพื่อกันการ เชื้อราจะมาเกาะกินต้นไม้นะคะเราก็กันไว้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใช้วัสดุการปลูกปกตินะคะ แล้วก็โรยดินให้ทั่ว พยายามอย่าให้เปื้อนขนนะคะ ขนเขาไม่สวย เสร็จแล้วเราโรยหน้าด้วย ดินภูเขาหินภูเขาไฟนะคะ เราก็จะได้ต้นน่ารักน่ารัก การใช้หินภูเขาไฟโรยเราก็จะได้รู้ความชื้นนะคะว่าความชื้นของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง ชื้นมากชื้นน้อยหินภูเขาไฟก็สามารถบอกได้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีความชื้นหินภูเขาไฟก็จะเป็นสีขาว แต่ถ้ามีความชื้นใต้ล่างเราก็จะเห็น หินภูเขาไฟนี่เป็นสีน้ำตาลนะคะ อมน้ำอยู่ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องรดน้ำ นี่แบบนี้นะคะ สวยแล้วเปลี่ยนกระถางใบใหม่ให้ ต้นนิ้วทองคริสของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Tangmo ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ